สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนอีกเช่นเคย วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกันที่สวน English Garden ด้านในจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมกันค่ะ สวนแห่งนี้เป็นสวนสไตล์อังกฤษที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของเมืองโยโกฮาม่า อุโมงค์ดอกกุหลาบหลากสีสันยาวประมาณ ห้าสิบ เมตร คือจุดเด่นของสวนแห่งนี้ และสวนแห่งนี้นะคะยังมีดอกไม้ให้ชมตลอดทั้งปี โดยเฉพาะดอกกุหลาบมีมากกว่า สองพันสองร้อย สายพันธุ์ บานในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม และนางเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าดอกอาจิไซหรือว่าดอกไฮเดรนเยียนั่นเอง ที่นี่มีมากกว่า สามร้อย สายพันธุ์ จะบานในเดือนมิถุนายน ช่วงที่จะมานะคะ เป็นช่วงที่น้องเพิ่งเริ่มบาน มีบางส่วนที่บานแล้ว แล้วก็บางส่วนยังไม่บานนะคะ คาดว่าอีกหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์น่าจะเป็นช่วงพีคของน้อง และช่วงนี้นะคะยังมีดอกกุหลาบบางส่วนหลงเหลืออยู่ หากใครมาเที่ยวช่วงนี้นะคะ ก็สามารถชมความงามของดอกกุหลาบได้ด้วยเทศกาลชมดอกอาจิไซนี้นะคะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หากใครมาเที่ยวช่วงนี้ ก็แวะมาชมความงามของน้องกันได้นะคะ ที่สวนแห่งนี้นะคะ จะมีค่าเข้าชม ซึ่งราคาจะแตกต่างกันไปตามแต่ละฤดูกาล ในช่วงเทศกาลชมดอกอาจิไซนี้จะมีค่าเข้าชมคนละ หนึ่งพัน เยน วิธีการเดินทางนะคะ เดินประมาณ สิบ นาทีจากสถานีฮิราโนวาบาชิ หรือจากสถานีโยโกฮาม่า สามารถเดินไปขึ้นรถชัตเทิลบัสฟรีได้ที่หน้าธนาคารริโซนะ รถบัสจะหยุดให้บริการทุกวันพุธ ซึ่งตารางเวลารถชัตเทิลบัสสามารถเช็คได้จากเว็บไซต์ในช่องรายละเอียดด้านล่างค่ะ ก่อนกลับขอแวะหาเครื่องดื่มเย็นๆคลายร้อนก่อนนะคะ ที่นี่นอกเหนือจากสวนดอกไม้แล้วก็ยังมีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วย จูนสั่งเป็น floral tea ไปนะคะ ตัวชามีความหอมดอกไม้ สดชื่นมากๆค่ะ โซนนี้จะเป็นร้านขายของฝากนะคะ ซึ่งสินค้าที่ขายในร้านส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดอกกุหลาบและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในสวน English Garden ที่เก็บมาฝากกันนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพากินพาเที่ยวที่ไหนไงเราติดตามชมกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ